พามาดูล้อมือสองวันนี้ หลายคนถามมาว่า มีล้อมือสองบ้างไหม ตอบเลยว่าพอมีครับ เดี๋ยวมาดูผมให้ดูทีละชุดว่า มีลายอะไรสเปคเท่าไหร่บ้าง ล้อมือสองที่นี่เทิร์นที่นี่ เป็นล้อแบรนด์คุณภาพเท่านั้น แล้วก็สภาพต้องสวยและพร้อมใช้งานเท่านั้น ถึงจะเอามาแบ่งปันได้ ถ้าไม่สวยคัดทิ้งครับ นี่เริ่มชุดนี้ก่อนเลย อ่ะ นี่เป็นล้อแท้ Enkei เอส ซี ห้าหก เป็นล้อแท้ Enkei นะครับ ชุดนี้ใส่แค่สามชั่วโมงเอง เหมือนซื้อใหม่เลย หลักพันหลักพัน ราคาหลักพันทั้งนั้น นี่ก็เป็น ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ชุดนี้ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ จี เอ็ม Well สวยงามรู้กันดีอยู่แล้ว แล้วก็มาทางนี้ ชุดนี้เป็น อุ้ย Spoon ขอบสิบหก เอ็น เค สภาพสวย ไม่มีรอยนะที่โดนเมื่อกี้ สภาพสวยเหมือนเดิม นี่เป็น หัวเส้นขอบสิบแปด ชุดนี้ทำสีให้ใหม่เรียบร้อยเหมือนใหม่กิ๊กสีดำด้าน แล้วก็มาต่อ ชุดนี้ หัวเส้นเหมือนกันขอบสิบแปดทำสีให้ใหม่แล้วสีดำด้านสวยงามเหมือนใหม่ ชุดนี้ ขอบสิบชุดนี้เป็นขอบสิบเก้า ที อี สามเจ็ดเก้าครึ่งสิบครึ่ง เอส พี พี แล้วก็ไปต่อ ชุดนี้ นี่ บี บี เอส ซี เอ อาร์ เอ โอ ดับเบิลยู ล้อ Performing ล้อใหม่ สองหมื่นแปดพัน มือสองก็หมื่น กลางๆเบาๆ ส่วนนี่ เป็น อาร์ เอส ศูนย์ห้า อาร์ อาร์ เค เค ครับขอบสิบเจ็ดชุดนี้ขอบสิบเจ็ดครับ เว้ยมันชิดกันไปเนี่ย แล้วก็ วางใกล้กันเกินไป ชุดนี้ อันนี้เป็น ซี อี ยี่สิบแปด สี่รูร้อยขอบสิบเจ็ด เอ็น เค Performance ล้อเบา Performing ล้อใหม่ สองหมื่นนะ สองหมื่นหนึ่ง อันนี้ก็ หมื่น นี่ เอส อี สามเจ็ด เค ชุดนี้ทำสีขอบมาใหม่เก็บงานให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานแปดนิ้วครึ่งขอบสิบแปด Pro Max แล้วก็ทางนี้เป็นเก้าครึ่งสิบครึ่งขอบสิบแปด Pro Max สีปีเก่า ที อี สามเจ็ด เก้าครึ่ง บี บี เอส แอล เอ็ม แล้วก็ต่อมาเป็น อาร์ อี สามสิบ ขอบสิบเจ็ด อาร์ อี สามสิบ ขอบสิบเจ็ด เอ็น เค ครับขอบสิบเจ็ด แปดนิ้วครึ่ง เอ็น เค อาร์ พี เอฟ วัน สิบห้า กว้างแปดนิ้ว เลนโซ่แล้วก็ชุดนี้ก็สวย ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น สี ที เอส Titan งาน Predator ซี อี แปด งานไทย แล้วก็ชุดนี้ล้อแท้ Enkei เอส ซี ห้าห้า แปดพันห้าร้อย เองชุดนี้ล้อแท้ได้ใส่ล้อแท้แล้ว แล้วก็ อาร์ อี สามสิบ แล้วก็มียางครับต่อมีด้านนี้อีก ไม่ได้มีเท่าที่เห็นเมื่อกี้ มีเยอะกว่านั้น นี่อ่ะ อย่างชุดนี้ นี่พร้อมยาง อาร์ วัน อาร์ ครับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ขอบ สิบเจ็ด เอ โอ ดับเบิลยู ครับ ขอบ สิบเจ็ด แปด นิ้วครึ่ง งาน Auto Option สภาพสวยนะ พร้อม อาร์ วัน อาร์ สองหนึ่งห้าสี่ห้า สิบเจ็ด ก็สวยอะหมื่นกว่าบาท แล้วก็นี่ อ่ะ อาร์ อี สามสิบ เอ็น เค Performance ล้อเบา Performing พร้อม อาร์ วัน อาร์ สองศูนย์ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบห้า ปี ยี่สิบ ชุดนี้ก็คุ้มๆหมื่นนิดๆ ประมาณนี้แล้วก็จะมีล้อแท้อะไรอีก เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวรื้อออกมาให้ดูอีก ล้อมือสอง สนใจก็ทักมาสอบถามก่อน ไว้เจอกันครับ